สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ในที่สุดนะคะ การแข่งขัน VNL 2023 หรือว่า Volleyball Nation League 2023 นะคะ ทางฝ่ายหญิงนะคะ เราก็ได้ 4 ทีมสุดท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีตุรกีค่ะที่เอาชนะอิตาลีมาได้นะคะ แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะเจ้าภาพเอาชนะญี่ปุ่นมาได้ และจีนค่ะที่เซอร์ไพรส์มากเลยเอาชนะบราซิลมาได้ 3-1 เซตนะคะ และโปแลนด์ค่ะที่สามารถเอาชนะเยอรมันมาได้ 3-1 เซตเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าการแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายใน VNL 2023 ในปีนี้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ มันหยดทุกคู่เลยนะคะ ถ้าใครที่ติดตามการแข่งขันนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้คู่ระหว่างจีนกับบราซิลนี่ก็มันมากเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าบราซิลจะแพ้ไป 0-3 เซตแล้วนะคะ แต่ในเซตที่ 3 เนี่ยกลับมาได้นะคะ บราซิลได้เซตไป แล้วเซตที่ 3 เนี่ยบราซิลตามจีนอยู่หลายแต้มด้วยนะ แล้วก็ไล่มาตีเสมอ สุดท้ายก็เข้าป้ายได้เซตที่ 3 ไปครอง แต่เซตที่ 4 นะคะ บราซิลก็ยังทำเสียเองเยอะอะค่ะ ก็เลยทำให้บราซิลพลาดเข้ารอบรองชนะเลิศ VNL ในปีนี้ไปเลยค่ะ ส่วนคู่ระหว่างตุรกีกับอิตาลีนะคะ ต้องบอกว่าคู่นี้ก็มันมากๆเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตุรกีจะสามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เป็น 3 เซตที่ตุรกีค่อนข้างเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่ามีช่วงที่อิตาลีเนี่ยทำคะแนนไล่ตามตุรกีมาได้นะคะ แต่สุดท้ายตุรกีก็อาศัยความแน่นอน แล้วก็ลูกตบที่หนักหน่วงนะคะของทั้งคาราเคิร์ตนะคะ แล้วก็ทั้ง วาลเดสนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ของตุรกีเขานะคะ ต้องบอกว่าวาลเดสเนี่ยพอย้ายสัญชาติมาเป็นตุรกี แล้วก็ได้ลงทีมตุรกีเนี่ย โอ้โห พาทีมเนี่ยตบชนะ ตบชนะ ตบชนะเกือบทุกแมตช์เลยจริงๆนะคะ ล่าสุดก็พาทีมเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายใน VNL ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เรียกได้ว่าปีนี้ตุรกีน่ากลัวมากจริงๆเลยค่ะ ตุรกีมาดีมากๆ ได้โค้ชคนใหม่นะคะ ที่เข้ามาคุมทีมนั่นก็คือ แดเนียล ซานตาเรลลี่นะคะ ซึ่งเป็นชาวอิตาลีค่ะ ถ้าใครที่ติดตามวอลเลย์บอลก็จะรู้ว่าโค้ชคนนี้มีผลงานมากมายเลย และโค้ชคนนี้นะคะก็เคยทำให้ทีมชาติเซอร์เบียได้แชมป์โลกสมัยที่ 2 มาแล้วด้วยนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับตุรกีแล้วเนี่ยในปีนี้นะคะ VNL 2023 เนี่ยมาดีมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวผู้เล่นและก็ทั้งโค้ชเองนะคะ ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าตุรกีจะได้แชมป์ VNL ในปีนี้หรือเปล่า แต่สำหรับรายการ Volley Crazy แล้วเนี่ย ขอทำนายว่า VNL ปี 2023 นี้นะคะ แชมป์คือทีมชาติตุรกีค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นกันยังไงบ้าง คิดว่าทีมไหนจะได้แชมป์ในรายการ VNL 2023 ในปีนี้ ระหว่างทีมตุรกี สหรัฐอเมริกา ทีมจีน หรือว่าทีมโปแลนด์คะ สำหรับเราแล้วนะคะ ก็เชียร์ทุกทีมเลยค่ะ แต่มองว่าในปีนี้เนี่ยตุรกีฟอร์มมาดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะ เข้าไปชิงอันดับที่ 1 นะคะ แต่จะชิงกับใครเนี่ยต้องมารอดูกัน ในเช้าวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ โดยโปแลนด์นะคะจะพบกับจีนเวลาตี 4ตามเวลาในบ้านเรานะคะ ก็คือเช้ามืดของวันที่ 16 นั่นเองนะคะ และเวลา 7 โมงครึ่งนะคะ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและตุรกีค่ะ เราต้องมารอลุ้นกันนะคะว่า 2 ใน 4 ทีมนี้ใครจะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ และจะได้เป็นแชมป์ VNL 2023 ค่ะ ซึ่งสามารถรับชมผ่านทางช่องทีวีช่อง 7 HD ได้เลยนะคะ 7 HD ถ่ายทอดสดให้ชมกันค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกชมผ่านทางทีวีนะคะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน bugaboo.tv มาชมได้เช่นเดียวกันค่ะ เห็นรายชื่อ 4 ทีมสุดท้ายของ VNL ในปีนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง คิดว่าทีมไหนจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ภายใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญเม้นกันอย่างสุภาพนิดนึงนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะโดน YouTube บล็อกเอานะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ